สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกบกบจ้ะเอามาปล่อย ได้สี่มื้อ สี่ห้าห้ามื้อนี่มั้ง เออ จ้ะ กำลังใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนเอามากำลังกัดหาง น้อยๆอยู่ก็มี ตัวใหญ่แล้วก็มีตัวมันใหญ่แล้วมันก็ใหญ่ก็ก็กันขึ้นไปอีก ตัวมันน้อยมันก็ใหญ่แซมมันขึ้นมาจ้ะ จ้ะ มาจากฟาร์มอีสานบ้านทุ่ง รอบสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นว่า แรกว่าสิบ่เลี้ยงดอกพี่น้องเอ้ยมันหลาแล้วก็เลย เอามาลองเบิ่ง จ้ะมันได้เฮ็ดกระสังแล้ว จ้ะ ขึ้นมากินหัวอาหารเลยพี่น้อง จับเต็มอยู่ กำลังใหญ่ ใหญ่ไวอยู่เด้จ้ะมาก็ได้น้อยหนึ่ง ยังกัดหางบ่ทันหมดก็มี จ้ะ ใหญ่ไวอยู่ดอก จ้ะ บ่น้อยบ่ใหญ่ จ้ะมันก็ขึ้นมาอยู่นำฝั่ง จ้ะ แล้วเข้าไปซ่อนอยู่ในต้นผักตบจ้ะ ยังง้อยอยู่นำฝั่ง นำฝั่งก็หลายอยู่จ้ะ กินหัวอาหาร ยังเว้นกินดีอยู่ มันขึ้นฝนตกใส่พี่น้อง ใส่เพิ่นก็สิได้กินอยู่ กบสองพันตัวจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จะมีกำลังใจทำคลิป ถ่ายอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า เอามาตอนมื้อแรกก็ถ่ายเบิ่งแล้วบ่ทันใหญ่ปานใด อันนี้ใหญ่แล้วจ้ะ จะเฮ็ดกระสังบกจ้ะ บ่มีผ้ายางแบบกระสังผ้ายางเราก็ใส่กระสังบก ให้มันไปนำดินแบบธรรมชาติจ้ะ จ้ะ ปลูกต้นข้าวต้นผักหญ้าต้นผักบุ้งมีหยังเราก็ปลูก จ้ะนี่ผักตบ เอามาแต่นำเพิ่น อีสานบ้านทุ่งพู้นน่ะจ้ะเอามาแต่นำเพิ่น พร้อมถุงปุ๋ยหนึ่งก็มาใส่ได้สองบ่อพอดี ตัวนั้นบ่อใหญ่ตัวนี้บ่อน้อย ก็เอา มีกระเบื้องก็เอาใส่ อิฐก็เอาใส่จ้ะเข้าไปส้นดีดีจ้ะ กระเบื้องเพิ่นก็ให้มานำแต่ขอซื้อเพิ่นเพิ่นบ่เงินนำเพิ่นก็ดีอยู่จ้ะ ให้มาเก็บแผ่นก็มาวางนำตัดใส่นำ จ้ะเอามีอิฐบล็อกก็เฮ็ด อุโมงค์ไว้ยามมันใหญ่เพิ่นก็สิได้เข้าไปซนอยู่ จักหน่อยเพิ่นก็เข้าอยู่คือกัน จ้ะ จะได้บ่ร้อน มุงสแลมจ้ะมุงสแลมมีหญ้ามีหยังก็เอาใส่ข้างก็ สังกะสีบัง หญ้าใส่ตักบัง กันหมากัน แมวขวดจ้ะก็จะได้ ปิดอีกอยู่ จ้ะ จะได้มิดมิดเพิ่นจะได้บ่โดดออกเพิ่นใหญ่จะได้บ่โดดตำผ้าเขียว สมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel กดไลค์กดติดตามกดแชร์ในด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ กระดิ่งแจ้งเตือนติ้งติ้ง ให้อัปเดตพี่น้องเบิ่งกบแต่กบ เลี้ยงแบบธรรมชาติเท่านั้นจ้ะ เนี่ยก็ปล่อยไปตามดิน เพิ่นไงแล้วมันก็จะได้มีหม่องซนหม่องอยู่ เพิ่นเพิ่นขึ้นมาหลายหลายฟังเลยเพิ่นขึ้นมาเล่น เนี่ย มาเล่นทึบมืบ ข้างบนมันก็ขึ้นมา ขึ้นมากินหัวอาหาร อาหารนั่นก็ไว้เป็นจุดเป็นจุด แล้วก็เข้าไปซ่อนอยู่ กินหัวอาหารพร้อม เป็นโพๆไปละ เบิ่งทางนี้พุ่นนะ น้ำน้ำพุ่นจ้ะมันก็สิน้ำน้ำ เล่นอยู่ อันนี้น้ำจากบกเดี๋ยวเปิดมาใส่อีก เต็มเพิ่นก็ได้เล่น อืม กระเบียงโอ้ย หินใส่เพิ่นก่อน หินห้องกระเบียงตัวนี้หินสูงจักหน่อยกันพี่น้องเอ้ย กบกบ กบหน้าเด้อจ้ากบหน้า พันธุ์ผสม ห้องกระเบียงเพิ่นสูงสูง มันจะได้มีหม่องเข้าไปซ่อน จ้ะ จับกล้องเอียงบ่ถ้าเฮ็ดกระเบียงเด้อ จ้ะ เรื่องง่ายง่ายไว้อยู่พี่น้องเอ้ยกลุนกลุนกลุน มาเบิ่งแปลกตาคู่มือเด้ มื้อนี้ซ้ำนี้มามื้อรุ่นใหญ่ขึ้น คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าที่ติดตามรับฟังรับชม ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อให้มันเพิ่นใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย รุ่นพาไปเบิ่งป่านิล สวัสดีจ้า